เล่นอะไรกันคะ เล่นกันอีกแล้ว หมูหยกเป็นไรลูก ทะเลาะกับพ่อเหรอคะ แข่ง ออกกำลังกายเหรอคะแล้ว เดี๋ยวมันก็จิกหน้าพ่อแล้วมันตีถูกหน้าปีก ข้างนี้ไม่ได้ข้างซ้าย ได้แต่ขวา พ่อแล้วมันกระโดดขึ้นหน้า จิกนมจิกนม จิกนมจิกนม นี่เดี๋ยวปีกข้างนั้นกลางเห็นไหมติดหน้าระวังพ่อ พอแล้ว ใครชนะใครแพ้ไฟนี้ เสมอเสมอ จิกไม่อยู่เหรอ สู้ตายสู้ตาย สู้ตายสู้ตาย สู้ตายหมูหยกสู้สู้ ขอยังขอแล้วนะคะ หนึ่งบ๊ายบาย ชูชู ชูชู